โอเคครับ สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาอยู่ในเกม Point Blank เซิร์ฟอะไรก็ไม่รู้นะครับ มีคนถามผมในคลิปว่า มันยิงยากจริงหรือเปล่า โอเค เดี๋ยวผมไปกดกันดูว่ามันจะยิงยากจริงอย่างที่ผมพูดหรือเปล่านะครับ วันนี้ จะมาลองยิงให้ดูเลยนะครับ ว่าเซิร์ฟเชียนี่ยิงยากมากที่ผม ยิงตายช้านี้ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นที่เซิร์ฟหรือว่าเป็น ที่เน็ตของประเทศเรานะครับ เพราะว่าเราเป็นของไทยนะครับ แล้วเราไปเล่นประเทศอื่นทำให้เน็ตพอดี ping อาจจะอุ้ยครับอุ้ยโอ้โหอะไรวะ โอ้แม่งมันเล่นก็สนดีนะครับปั๊มครับเดี๋ยวลองโอ้มีปืนแค่นี้ครับโอเคปะ นี่ครับนี่ครับกระตุกมากครับตอนนี้ โอเค ดูดิดู ping ดีครับโอ้โห ผมก็ตุกอ่ะยิงไม่ได้อ่ะไปมา โอ้ยกระโดด ดูครับดูครับโอ้โห ดูแบบผมจะเล่นปืนเนอร์นะครับเดี๋ยวจะเล่นเป็น K2 ครับโอ้ยมีเพิ่มเลือดด้วย โอ้โหแม่ง เซิร์ฟ เอ้ย เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงมันมีกระดูกอะ ดูดิ โอ้ยใจเย็นใจเย็นเพื่อนใจเย็น โอ้ยตุรกีตุรกีโอ้ยดูครับท่านผู้ชมป้าผมยิงตายครับเราด่ามัน Father เดี๋ยว มัม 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 เด มัมเด มัมเด เคเคเคโอเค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  มันบอกเคเคกูเคเคตามแม่งนะครับโอเค โอเคเดี๋ยวไป จบตอนนี้ก่อนนะครับท่านผู้ชม เออดูมึงดู โอ้ยืยิงยากสุดๆครับ เดี๋ยวเป็นนี่ก่อน โอ้ยสุดยอดครับยิงยากบัสซบ ยิงยากจังวะเอาไม่เกิดดิกไม่เกิดดิกเอาเกิดแล้วมา ไฟยิงแม่งตายครับนี่ครับ headshot ไงแล้วน้อง จะมารีวิวเกมเดียวครับวันนี้ว่ายิงยากตายห่ายากๆครับนะครับโอ้ โหดูปืนโคตรแรงเลยเฮีย อัพดีนะครับ โอเคผมจะเล่น snipe โชว์นะครับ ผมไม่แน่ใจนะครับว่าเซิร์ฟนี้มันใช้โปรแกรมช่วยเล่นได้ไหมนะครับผมก็ไม่เคยลองนะครับ โอ้ย snipe โอ้ย โอ้ยโดนเมื่อกี้โดนนะครับแต่ไม่ตายครับดู ping ผมครับ โอ้โหเซิร์ฟ นะครับ ต้องลองครับ นะครับ แหลกมาก ดูครับดูผม เนี่ยผมยิงเกือบหมดแม็กอะไม่ตายคิดดู นะครับ มันเป็นที่เน็ตของบ้านเราเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับหรือว่าอาจจะเป็นที่ว่าเซิร์ฟมันยิงยากตายยากอยู่แล้วหรือไม่ก็เน็ตบ้านเราอาจจะช้ากว่ายังไงก็ได้นะครับนี่ครับ ให้ตายห่านะครับ โอ้มันเอา ต้องพิมพ์ด่าแม่งครับ fuck เดี๋ยวแม่งมันเซนเซอร์นะครับ มัน ลงมาทำไม นี่โอ้โห เกือบ เดี๋ยวบอกเฮ้ยเซิร์ฟไทยเปล่า กัน โอเค ปุ่มพี่ไทยแลนด์พี่ไทยแลนด์เอ้ยมีเพื่อนมาช่วยแล้วเอ้ยมีเพื่อนมันด้วย โอ้ดู โอ้ย headshot เป็นไงเรา ครับผม แล้วจะดอกมา โอ้โหแหลกขึ้นมาเลย อ๋อบอกเดียโซเลียเอ้ยมันเป็นภาษาประเทศอะไรวะโหงงว่ะ เป็นไงแล้ว โอ้ยตายเลย นะครับยิงยากตายเร็วนะครับเซิร์ฟนี้ โอ้ยอันนี้คนเขาโอ้ย3 ดอก โอเค เมื่อกี้ผมเจอยศดาวด้วยแหละ คือผมไม่แน่ใจว่าเนี่ยผมในห้องผมเห็นว่าผมปิงเหลืองนะครับปิงแดงบางทีสามบางปิงแดงผมปิงเหลืองเงี้ยแต่ว่าที่บ้านเขาจะเห็นผมปิงเป็นสีเขียวเปล่าก็ไม่รู้โอ้โห เซิร์ฟนี้อัพยศไวมากครับอย่างที่พูดตั้งแต่คลิปแรกครับแล้วก็ ปืนนี่จะเป็นปืนแบบเป็นชิ้นนะครับอย่างแบตนึงเนี่ยก็หายไปชิ้นหนึ่งครับจะเป็นแบบมันจะไม่ดีครับผมว่าไม่ดีนะอย่างนี้ครับ โอ้ยมีคิดด้วยเฮ้ยเก็บคิดดีกว่าเว้ยเอาไอ้นี่ตายก่อน เก็บคิด สุปเกียนตายในเมืองเฮ้ย ตายดิชนะแล้วโอเคครับนี่ครับ โอเคเดี๋ยวเริ่มเก็บ นะครับอย่างที่ผมพูดไปตั้งแต่ทีแรกครับนี่ครับว่ายิงยากยิงง่ายครับนี่ครับ โอเคครับวันนี้ก็ ขอจบการรีวิวการยิงปืนเซิร์ฟอะไรก็ไม่รู้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ